วันนี้ก็มาทำงานเรียกว่าเป็นงานที่เป็นงานดีงานฤกษ์ดีนะฮะก็เป็นวันครบรอบของเซ็นทรัลนะครับผมครบรอบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
68 ปี
ใช
นะฮะเราก็จะมีการจัดสวนมหัศจรรย์สวนไม้นานาพันธุ์นะครับ
่ ใช่ค่ะซึ่ง
ครับผมใช่ครับใช่ครับ ได้รับเพิ่งได้รับเมื่อวานนี้เอง
ค่ะ
นะครับผม
ฉายาอะไรยังไง
ฉายาว่าจัตุสันโลครับผม
แปลว่าอะไรเอ่ย
แปลว่าความหมาย
มีความหมายว่าไง
ถ้าจำไม่ผิดนะขออภัยนะจัตตสันโลครับผมนะจัตตสันโลครับผมตามวันอังคารแล้วก็จะมีอักษรต่างๆแล้วก็ ได้ความกรุณาจากพระเดชพระคุณท่านนะฮะ หลวงปู่นะครับทองใบนะฮะที่ได้ตั้งชื่อนี้ไว้ให้อะไรเงี้ยครับผมก็แปลว่าผู้มีลูกศรอันดับซึ่งกิเลสแล้วอะไรเงี้ยครับผมเพิ่งไปเนี่ยฮะเพิ่งไปเมื่อสองคืนที่ผ่านมาครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไปขอขมาพระอาจารย์นะฮะแล้วก็ไปเจริญสติครับผม
อืม
ใช่
มีกังวลเรื่องผี
กังวลไหม คืนที่2เนี่ยนอนคนเดียวนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าเอาวะถ้าผ่านวันนี้ไปได้เนี่ย
เออ
ก็ปักกดได้
เออเออ
ก็เลยลองนอนคนเดียวดูแต่กว่าจะข่มตาหลับได้ก็แบบว่ามีสักประมาณ5นาที10นาทีได้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็คิดเป็นตุเป็นตะแต่ว่าถ้าจะมาก็คงมาดีอะไรเงี้ยเพราะว่าก็ถามพระอาจารย์แล้วท่านอาจารย์บอกว่าพระอาจารย์เจอไหมครับหรืออะไรเงี้ยถามหลวงพี่อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเจอนะแต่มาดีดีกว่าคนซะอีกเขาบอกอย่างงี้เราก็แบบโอ้โอเคฮะถ้าอย่างนั้นก็ดีครับ
ค่ะ แต่ว่าไม่เจอใช่ไหมคะ
อะไรเงี้ย ไม่เจอครับไม่เจอครับ
ก็จริงๆ หนูเจอ พี่ดีเจพุฒบ่อยเหมือนกันนะคะที่งานต่างๆก็ดีใจอะเขาเป็นแบบว่าปีนี้เขามาแรงมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ขอถ่ายรูปแล้วก็ดีใจค่ะ
คือเหมือนเขาว่าเขาก็มีแซวบอกว่าวันแฮมเบอร์เกอร์มีณเดชน์ทำไมไม่กล้าถ่ายกับเรา
อ๋อ
เป็นยังไงคะพี่ณเดชน์
วันนั้นไม่เจอพี่พุฒไหมเจอไหมเหรอ
เจอเจอ
ใช่แต่ก็มาถ่ายในงาน
จำไม่ได้เหมือนกันอ่ะก็คงยกมือไหว้พอดีก็อยู่อะไรเงี้ยก็คงแซวเล่นนะครับไม่มีอะไรหรอกพี่พี่พุฒน่ารักอยู่แล้ว
เออ
มีหึงหึงไหมคะนิดนึง
โอ้ไม่ครับไม่ครับผม
ห่วงไหมคะหนุ่มๆมาถ่ายรูปกับ
อ๋อไม่หรอกครับไม่หรอกครับ ก็ดีนะครับอะไรอะไรที่มันดีมันก็ดีครับพี่ใช่
คือไม่ได้ปิดกั้นให้
ไม่ครับไม่เรื่องงานเรื่องอะไรไม่เกี่ยวกันคนละเรื่องเลยครับ ใช่
แต่ว่าพุฒเล่นจูบจริงด้วยนะคะอย่างนี้ต้องเป็นยังไง
อ๋อเหรอฮะ จูบผมแทนก็ได้นะครับพี่พุฒ อะไรก็เปล่าเขาแซวเล่นเฉยๆ
แล้วญาญ่าเองล่ะคะกลัวไหมคะแบบเอ้ยจะโลเลเหมือนก็จะโลเลไม่ใช่ค่ะ
หนูเหรอคะอุ้ยจริงๆหนูชื่นชอบในผลงานของพี่พุฒเหมือนกันค่ะเขาก็เคยฟังเขาตอนที่เขาแบบว่า
เออ
on the radio ด้วยค่ะก็ชื่นชมถ้าได้ทำงานด้วยกันก็ดี
ว่าหลายคนคงอยากเห็นซิกแพคพี่พุฒนะครับ
ใช
อ่า
่
กลัวจะมีปัญหากับพี่จุ๋ยด้วยไหมพี่จุ๋ยก็
อุ้ยไม่ค่ะไม่ค่ะจุ๋ยเป็นผู้หญิงที่น่ารักที่และสวยที่สุดในโลกชอบมาก
ไม่รู้
แล้ว
ไม่รู้
แล้ว
อ้าวทำไมรู้อ่ะ
อ้าว
อ๋อใช่ฮะใช่พอดีว่า คุกเข่านานไปหน่อย <laughs> ที่วัดอะไรเงี้ยแล้วก็เดินเข่าบ่อยด้วยแล้วก็บวกกับวันนั้นก่อนหน้าไปเล่นฟิตเนสมานิดหน่อยอะไรเงี้ยใช่แล้ว
เป็นมากี่วันแล้วคะณเดชน์เป็นมากี่วัน
ฮะ เพิ่งเป็นได้2 วันเองครับ
อาการเป็นไงคะณเดชน์คะเจ็บเจ็บปวดปวด
ดีขึ้นดีขึ้นฮะดีขึ้น จริงๆมันจะมีเขาเรียกว่า leg day ครับก็คือเล่นฟิตเนสมันจะมีเล่นขาอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทุกคนจะ เป็นสิ่งที่คนจะเกลียดที่สุดแล้วก็ไม่อยากจะเล่นที่สุดแต่เพราะว่าพอเล่นเสร็จมันจะทรมานมันจะเดินยากเดินลำบากอันนี้ก็เป็นผลพวงมาจากการเล่นขาด้วยอะไรเงี้ยใช่
มีไปหาหมอหรือยังคะ
ไม่มีครับไม่มีก็เรื่องพวกนี้ผมว่า stretching ยืดเส้นยืดสายเล่นโยคะอะไรอย่างงี้มันก็คงใช่
ถามนิดนึงค่ะเร็วๆนี้ณเดชน์กับญาญ่ามีโปรแกรมจะแบบทำบุญร่วมกันอะไรกันอีกไหมคะ
วันที่ 14 พฤศจิกายนนี้นะครับผมที่ วัดป่าภูกระแตนะฮะจังหวัดขอนแก่นอำเภอกระนวนเนี่ยนะครับผมก็จะมีการทอดกฐินนะฮะก็เราได้ เปิดช่องทางในการร่วมทำบุญมาแล้วอะไรเงี้ยเรื่องของไฟฉายเนี่ยตอนนี้ไฟฉายหมดไปแล้วนะครับผมแล้วก็เราจะเหลือเรายังเปิดบัญชีอยู่ที่สามารถทุกคนสามารถโอนกันมาคนเล็กน้อยหรือว่าจะไปร่วมบุญกันก็ยิ่งดีนะครับผมนะฮะวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ครับผม